สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับเช้าวันใหม่ที่พิเศษของเรา เดี๋ยววันนี้เราสองคนนะครับ จะไปปีนเขา
สูงที่สุดในโลกฮะ
ใช่ครับ เราจะไปปีนภูเขาที่สูงสุด ชื่อภูเขาคาเซีย แล้วก็เดี๋ยวจะมีไกด์พื้นที่เนี่ยเป็นคนนำเราไป ก่อนที่เราจะไปปีนเขาเนี่ย เราก็ต้องมาเติมอาหารก่อนครับ วันนี้ก็เราก็จะมีไข่เจียว แล้วก็ไข่ดาว แล้วก็โรตีโอ้โรตีแผ่นใหญ่มาก นี่ครับ แล้วก็จะมีไข่ต้ม แล้วก็ชาร้อนของโปรดผม โอเค เดี๋ยวเราไปเติมก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินเขากันครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังเตรียมตัวที่จะไปเดินขึ้นเขาหิมะ ด้านหลังที่พักของเรากันนะครับ ก็คือธารน้ำแข็งคาเซีย เดี๋ยวเรากำลังใส่ถุงเท้าก่อน เพราะว่ามันน่าจะหนาว เดี๋ยวเราใส่ถุงเท้าไว้ก่อนเสร็จปุ๊บเสื้อกันหนาวของเรา มีอยู่ตัวเดียว น่าจะเอาอยู่ครับเดี๋ยวลองพกปลอกแขนไปด้วยกันไว้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปด้วยกับเดินเท้านะครับ แล้วก็จะมีไกด์ก็คือแฟนพี่ป่าเป็นคนนำเราไปในการนำทางขึ้น
วันนี้เราจะไปปีนภูเขาธารน้ำแข็งกันนะครับผม
ลุยลุย let's go วันนี้เราก็เริ่มเดินทางกันแล้วนะครับ กับมีไกด์พื้นที่ก็คือคุณฮันเวีย และนี่คือคุณฮันเวียนะครับ ไกด์นำทางของเราวันนี้ โอ้ very good โอเค เรากำลังเดินทางกันแล้วครับทุกคน ไปกันต่อ
แล้วก็เส้นคาราโครัมไฮเวย์นะครับเส้นเลยก็ปั่นไปเที่ยวไประหว่าง
น้ำเย็นมากครับทุกคนผมเดินลุยเลย ไม่หลบแล้ว ทุกคนครับและดูนี่คือทางที่เราเดิน โอ้โหหนามเยอะมาก และเป็นลำธารที่ไหลมาจากด้านบนเขา เริ่มเหนื่อยแล้ว ด้านหน้าเขาไปถึงไหนเรายังเดินอยู่นี่เลยที่เราจะขึ้นไปธารน้ำแข็งพาสุ เราก็จะต้องเดินผ่านทะเลทรายแบบนี้ฮะขึ้นไปเรื่อยๆนี่ก็จะต้องปีนภูเขาหินขึ้นไปต่อ ทรายดูดเท้า หนทางดูเหมือนจะใกล้นะครับ แต่เดินไกลมาก คนครับและนี่คือทางที่เราเดินฮะ เราต้องเดินอ้อมปุ๊บ แล้วขึ้นไปด้านบนนู้นครับทุกคนเห็นยอดไหม ไป รู้สึก เหนื่อยมาก คนครับ โอ้ตอนนี้เหนื่อยมาก ปีนขึ้นมา หายใจถี่ด้วย ดูบรรยากาศรอบข้าง เดี๋ยวเขาลึกๆ น้ำมูกไหลหมดแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินลงไป ลำธารด้านล่างนะครับ เพื่อจะข้ามไปข้ามแม่น้ำฝั่งนี้แล้วก็วนขึ้นตรงนี้นะทุกคน ไป ตามไกด์ไปก่อนแต่ตามไม่ทัน แล้วหินค่อนข้างจะร่วนมากเลย นี่นะครับทุกคนน้ำแข็ง โอ้โห น้ำแข็งเนี่ยจะไหลมาจากด้านบนนะครับเป็นธารน้ำแข็ง แต่จริงไกด์บอกว่าตรงเนี้ย เรากินได้น้ำแข็งนี้ เดี๋ยวลองกินสักกินหนึ่ง นี่ฮะ เย็นเฉียบ ทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู้นกัน ขึ้นไปขึ้นมาขึ้นไปแล้วก็นี่คือด้านหลังของเรา โอ้ เราเดินมาไกลกันมากเลย ไป let's go ไปกันต่อ นะฮะคือทางที่เราเดินกันขึ้นมาก็คือจะวน มาจากตรงนู้นวนมาจากเขาลูกนู้นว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 นมานี่วนมานี่วนมานี่ขึ้นมานี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ และเราก็จะขึ้นไปด้านนู้นนี่ครับทุกคน พอเห็นมันใกล้ๆแบบนี้แต่เดินนานมากว่าเราเดินมาเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงแล้วครับขึ้นเขามา เพิ่งมาอยู่ตรงนี้เองแล้วก็ มาขึ้นอีกไกลเห็นไกลๆขาวๆธารน้ำแข็ง ด้านล่างนะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาเดินเหมือนเราเลยแต่น่าจะกำลังเดินลงอยู่เดี๋ยวผมซูมไปให้ดู โน่นะ3 คนนักท่องเที่ยวน่าจะอีกคนน่าจะเป็นไกด์ นี่ นักท่องเที่ยว3 คนนักท่องเที่ยว2 คนกับไกด์1 คน โอ้โหหิมะอย่างนี้เลย นะดู บรรยากาศ หิมะนี่หิมะนี่ฮะขาวๆ ด้านหลัง ปึ๊บ ทุกคนครับต้องมาใส่ตัวกันลื่นกันที่รองเท้าก่อนนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะอันตรายมากเพราะด้านบนจะเป็นภูเขา หิมะแล้วถ้าเราไม่ใส่เราจะลื่นลงไปได้เพราะดูด้านล่าง ค่อนข้างจะชันมาก
แค่เอาถุงมือวางบนน้ำแข็งตอนนี้ยังรู้สึก
ตอนนี้ฮะทุกคน ตอนนี้เราได้ใส่ ตีนตะขาบแล้ว นี่ เราจะเดินได้ง่ายขึ้นแล้วเพราะมันจะเกี่ยว กับน้ำแข็งหิมะขึ้นไป ไป let's go ยาวหนาวจังเลย ทุกคนครับตอนนี้เราก็ เดินเข้ามาถึง ธารน้ำแข็งคลาเซียที่อยู่ด้านบนแล้วครับ
ตอนนี้เรามาถึงธารน้ำแข็งพาสุแล้ว
เนี่ย โอ้โหดู ถึงแล้วทุกคน โอ้โหกว่าเราจะเดินมาถึง แล้วนู่นคือด้านล่าง เราเดินขึ้นมาประมาณ3 ชั่วโมง ธารน้ำแข็งถึงแล้ว สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะมากินเค้ก กันนะฮะบนนี้ ของร้านพี่ปานะฮะร้านฟาเชียบีสเคสตอรอง โอ้โหน่ากินมากเป็นเค้กโบราณนะฮะแล้วก็เป็นเค้กที่น่ากินแล้วก็ อร่อยมากว่าเราลองกินแล้วแต่วันนี้เราจะขึ้นมากินกันบน ธารน้ำแข็งหิมะนะฮะทุกคนดู โอ้โหเติมพลังงานกันก่อน เค้กนี้ สีมันช่างน่าเย้ายวนมากครับทุกคนแล้วก็เรากินอยู่บนธารน้ำแข็งหิมะ
มีความหวานเปรี้ยว
ใครท่านใดนะฮะที่มาปากีสถานก็แวะมาได้นะฮะ มีของหวานที่น่ากิน
ยอดเลย
เค้ก apricot cake นะครับ
การ เค้กที่บรรยากาศดี
ของพี่ปาเดี๋ยวผมจะ
มากๆที่สุดในชีวิต
ใส่ไว้ในคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าใครอยากจะมาเดินขึ้นเขาทางด้านหลังร้านเนี่ยก็มาได้ครับมีไกด์ มาเดินได้ตลอดเวลาครับแจ้งได้เลย เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกัน ใครที่มาเที่ยวปากีสถานนะครับแวะมาได้เลยครับหรือจะเอาเค้กขึ้นมากินด้านบนก็ได้นะ กับความสูง 4,600 เมตร กับบรรยากาศที่วิวโคตรเวอร์ครับทุกคน ใช้คำว่าเกิน100 ล้านแล้วทุกคนวิว กับเค้ก ออร์แกนิก 100% ของคนพื้นที่ที่นี่ฮะ โอ้ ครั้งแรกแล้วนะฮะทุกคนที่ผม ได้มาเดินภูเขาหิมะที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าหิมะจริงๆครับทุกคนเพราะว่า มันมีแต่หิมะ โอ้โห แล้วด้านบนเนี่ยที่เรากำลังขึ้นไปเนี่ย ค่อนข้างจะสวยมาก โอ้อยากให้ทุกคนได้ดูจังเลยดูกันเลยดีกว่าทุกคน นี่ฮะ ทิวเขาด้านบนหิมะ โอ้โห โหดูแล้วดูด้านล่างเราเดินขึ้นมา นู่นด้านล่างเป็นแม่น้ำ ผมนี่ ค่อนข้างจะเป็นคนกลัวที่สูงด้วย <laughs> ไม่เชิงกลัวหรอกครับใช้คำว่าเสียว ลมแรงๆ เนี่ยฮะ ว้าวมากทุกคนสวยมาก พี่ๆท่านใดนะฮะต้องการจะมาเที่ยวปากีสถานนะฮะผมแนะนำ ไกด์นี้เลยนะฮะก็คือ ไกด์พี่ปานำเที่ยวนะครับปากีสถานซึ่งเป็นพี่ปาเนี่ยเป็นคนพื้นที่แล้วก็เป็นคนอยู่ ภาคเหนือของปากีสถานด้วยซึ่งภาคเหนือของปากีสถานเนี่ยก็คือส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมาในโซนนี้กันครับเพราะว่าเนี่ยฮะบรรยากาศด้านหลังของเราเนี่ยก็คือ โซนภาคเหนือของปากีสถานนะครับคือพี่ปาเนี่ยเป็นคนพื้นที่ด้วยแล้วก็มาเที่ยวนะ ได้เลย แล้วก็ได้พามาเที่ยว adventure เที่ยว เขาหิมะแล้วก็ได้ไปชมวิถี ชาวบ้านได้เลยนะทุกคนพี่ปาเนี่ยจัดให้หมดได้ทุกอย่างเลยแล้วก็มีร้านอาหารไทยอยู่ด้านโน้นด้วยเป็นคาเฟ่ซึ่งเป็นร้านอาหารที่สวยมากแล้วก็มีวิวกางเต็นท์อยู่ด้านล่างและเนี่ย คือไกด์ของเรา ก็คือแฟนพี่ปามีอะไรก็เดี๋ยวผมโน้ตเดี๋ยวผมใส่ไว้ใน ข้อความด้านล่างครับแสดงด้านล่างว่ารายละเอียดแล้วก็นามบัตรของพี่ปานะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศปากีสถานนะครับและตอนนี้เราอยู่กันที่ความสูงประมาณ 4,600 เมตร แล้วที่ เทือกเขาหิมะพาสุนะฮะแล้วเราจะไปดูด้านหลังกันว่าโอ้ความสวยงามเนี่ยที่เราขึ้นมาเนี่ย ประมาณ 4,600 เมตรเนี่ยมันสูงขนาดไหนเดี๋ยวเราพาชมแล้วผมจะพาวิ่งรอบนี้นะทุกคนไป let's go
ไม่ไหวฮะทุกคนไม่ไหวฮะขาไม่ไหวแล้วฮะทุกคน โอ้ไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ แบบนี้ไม่ไหวครับทุกคน อันนี้ไม่ผ่านอ่อนนะฮะแบบนี้อ่อนมาก
โอ้เหยียบตีนเลย
โอ้
What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, But I'm breathing fine.